ติดตั้งกระจกรถหน้าฝนได้ไหมหลายๆคนกังวลนะคะว่าติดตั้งกระจกรถในหน้าฝนจะมีปัญหาหลายอย่างตามมานะคะ ก็คือปัญหากระจกรั่วซึม หรือว่ากาวที่ใช้ในการติดตั้งกระจกที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะ เสี่ยงต่ออาการน้ำรั่วซึมแล้วก็ปัญหาหลายอย่างตามมาอยากจะบอกว่าที่ UDAAutoGlass สามารถติดตั้งกระจกรถหน้าฝนได้นะคะ เพราะเรานั้นใช้กาวที่ดีและมีคุณภาพ เป็นกาวซิก้ามาตรฐานเดียวกันกับโรงงานประกอบรถยนต์เลยค่ะทุกคนค่ะซึ่งกาวที่เราติดตั้งนะคะ จะใช้เวลาแห้งนะคะ 1-3 ชั่วโมงค่ะ สามารถรอรับรถกลับบ้านได้เลย ฝนตกเบาๆนะคะ สามารถขับผ่าฝนเลยค่ะ แต่ถ้าฝนตกหนักๆนะคะ ใน 1 วันแรก เราแนะนำให้จอดรถเข้าข้างทางก่อน เพื่อที่จะทำให้กาวนั้นเซ็ตตัวนะคะ แล้วก็ขับรถใช้รถได้อย่างยาวนาน และก็มีคุณภาพนั่นเองค่ะ อยากจะบอกว่าติดตั้งกระจกรถหน้าฝนที่ UDAAutoGlass สามารถติดตั้งได้นะคะ ไม่มีปัญหาหลายอย่างตามมาอย่างแน่นอนค่ะ ติดตั้งกระจกรถหน้าฝน UDAAutoGlass พร้อมให้บริการแล้วนะคะ